สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ มีพิรุธอีกแล้ว เปิดอีกภาพกระติก ชี้เป้าให้โฟกัส ชวนสงสัยไปทำอะไรมา เกาะติดความคืบหน้าคดีแตงโม ล่าสุดเพจ Happy Melon Official กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง คราวนี้เป็นการเปิดภาพกระติก พร้อมแคปชั่น และอีโมไอคอนช่วยสงสัย ให้โฟกัสไปที่สีหน้าและแววตา กระติก ตาเยิ้มเชียว มีคอมเมนต์ชาวเน็ต เข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก หลังเพจแตงโมเปิดอีกภาพกระติก ชี้เป้าให้โฟกัส ชวนสงสัย ความเคลื่อนไหวในส่วนของนายอัจฉริยะ กล่าวไว้หลังร่วมทำบุญร้อยวัน เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แตงโม การรวบรวมหลักฐานเสร็จสมบูรณ์แล้วในวันที่ เจ็ด มิถุนายน จะพาแม่แตงโมไปพบตำรวจไซเบอร์ จากนั้น แปด มิถุนายน จะพาแม่แตงโมไปพบอัยการภาคหนึ่ง และอัยการจังหวัดนนทบุรี เพื่อทวงถามความคืบหน้าเรื่องที่ร้องขอความเป็นธรรม แปด ข้อว่าจะดำเนินการให้อย่างไร รวมทั้งเรียกร้องให้ตรวจสอบคราบเลือดบนเรือใหม่ วันที่ เก้า มิถุนายน นายอัจฉริยะย้ำว่าจากนี้ต่อไปจะยื่นฟ้องต่อศาลโดยตรงที่เคยไปยื่นไว้กับ ดี เอส ไอ ยกเลิกทั้งหมด เพราะเป็นหน่วยงานที่พึ่งไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ